เปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เริ่มที่ อี โฟร์ แอล นะครับ ประกาศตั้งบริษัทย่อยนะครับ เพื่อเข้าซื้อวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ หรือ ดับเบิลยู ซี ไอ จี นะครับ มูลค่ารวม สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ โดยบริษัทย่อยซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ดับเบิลยู ซี ไอ จี ราคา สามพันห้าร้อย ล้านนะครับ และให้ ดับเบิลยู ซี ไอ จี กู้ยืมอีก หนึ่งพัน ล้านนะครับ เพื่อมาชำระคืนเงินกู้นะครับ ทั้งนี้ อี โฟร์ แอล นะครับ จะถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทย่อยนะครับ ที่เหลือเป็นผู้ถือหุ้นเดิมของ ดับเบิลยู ซี ไอ จี และกองทุนที่จัดตั้งและบริหารโดย Solaris นะครับ ทั้งนี้จะมีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ เพื่ออนุมัติในเรื่องดังกล่าวนะครับ โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ โดยต้องได้รับคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของจำนวนผู้ถือหุ้นนะครับ โดยไม่นับผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งหากผู้ถือหุ้นอนุมัตินะครับ จะมีการลงนามในสัญญาซื้อขายในเดือนตุลานะครับ ดีลเข้าซื้อ ดับเบิลยู ซี ไอ จี นะครับ มีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ นับเป็นบวกต่อการเติบโตในอนาคตของ อี โฟร์ แอล นะครับ ทั้งนี้ทางบริษัทได้ปรับผล กระทบนะครับ การรวม ดับเบิลยู ซี ไอ จี ใหม่นะครับ โดยคาดกำไรรวมปี ห้าแปด ของ อี โฟร์ แอล นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดไว้ที่ สามร้อยสิบสี่ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นที่ หกร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับ ราคาพื้นฐานปี ห้าแปด นะครับ เมื่อ อี โฟร์ แอล รวม เอ่อ ดับเบิลยู ซี ไอ จี เข้ามานะครับ จะอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสตางค์นะครับ อิง พี อี ที่ สามสิบ เท่านะครับ มองว่าราคาหุ้น อี โฟร์ แอล ปัจจุบันสะท้อนดีล ดับเบิลยู ซี ไอ จี ไปมากแล้วนะครับ ทำให้แนะนำเพียงทยอยซื้อนะครับ ซึ่งปรับขึ้นมาจากถือ อย่างดีมีความชัดเจนขึ้นนะครับ ตอนนี้แนะนำนักลงทุนให้จับตาแนวทางการดำเนินธุรกิจในช่วงต่อไปนะครับ ซึ่งหากส่งผลบวกด้าน Business Synergy นะครับ จะเป็นปัจจัยสนับสนุนต่อผลประกอบการมากขึ้นของ อี โฟร์ แอล ต่อที่อิชิตันนะครับ เผยว่าอินโดนีเซียนะครับมีความพร้อมในการรุกตลาดชาพร้อมดื่มมากที่สุดในอาเซียนนะครับ โดยประเมินยอดขายปีหน้าไว้ที่ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ส่วนใน สอง ปีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับ และภายในระยะในระยะเวลา ห้า ปีนะครับ อิชิตันคาดว่าจะสามารถสร้างยอดขายในอินโดได้สูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ในส่วนของยอดขายในไทยนะครับ คาดอีก สอง ปีจะมีมูลค่าทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่จะเร่งการเติบโตของบริษัทได้แก่เย็นๆนะครับ ที่เปิดตัวได้ปีกว่า สามารถสร้างยอดขายเป็นสัดส่วนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด ทางฝ่ายมีมุมมองเชิงบวกนะครับ ต่อผลประกอบการของบริษัทในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะการรุกตลาดไปยังประเทศไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับ โดยจุดเด่นหลักในการเข้าลงทุนนะครับ คือมูลค่าตลาดชาในอินโดนีเซียนะครับ ที่โตกว่าไทย สาม เท่านะครับ เทคโนโลยีในการผลิตที่ดีที่สุดนะครับ และพร้อมที่สุดของอิชิตันนะครับ จะส่งผลต่อต้นทุนในการผลิต ต่ำกว่าคู่แข่งในอินโดนีเซียนะครับ และการจัดกิจกรรมทางการตลาดของผู้บริหารนะครับ ที่ทางฝ่ายเชื่อมั่นว่าจะสามารถ กระตุ้นยอดขายของอิชิตันในอินโดนีเซียให้เติบโตเหมือนยอดขายในไทยได้นะครับ ทางฝ่ายมีการปรับมาใช้ราคาพื้นฐานปี ห้าแปด ของนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ มูลค่าตลาดนะครับ มีมูลค่าใกล้เคียงราคาพื้นฐานแล้วนะครับ ทางฝ่ายยังคงแนะนำเดิมคือถือนะครับสำหรับอิชิตัน
ทีโอ จี นะครับ แนวโน้ม อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นนะครับ ครึ่งแรกกำไร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติบโตนะครับ ครึ่ง quarter สองนี่กำไรใกล้เคียงคาดนะครับ กำไรจะดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยมาจาก Product Mix แล้วก็ Gross Margin นะครับ ครึ่งหลังเนี่ย คิดว่าแนวโน้มดีนะครับ โดยยอดขายยังโตทั้งลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่นะครับ ผลบวกจากโปรแกรมลดต้นทุน โดยการลดต้นทุนเนี่ยจะนำมาใช้ในสายการผลิต อาร์ เอ็กซ์ และปี ห้าแปด จะมีผลิตภัณฑ์ออกใหม่นะครับ เพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์เดิม ปรับเพิ่มกำไรปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ หกจุดสาม ปรับคำแนะนำลงเป็นทยอยซื้อนะครับ เพราะราคาหุ้นปรับขึ้นค่อนข้างเยอะ ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ หกจุดสามศูนย์ บาท สเตคอนนะครับ ก็ยังเป็นหุ้นที่ เรายังคิดว่ายังมีเรื่องให้เก็งกำไรอยู่นะครับ โดยเฉพาะยอด ยอดเซ็นงานใหม่เนี่ยก็ยังลุ้นอยู่ใน คิว สี่ นะครับ ซึ่งใน มูลค่างานเซ็นใหม่ถึงวันนี้เนี่ยมีแค่ ห้าพัน ล้านนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อน สามหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ลดลงเยอะนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าในครึ่งแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเมืองเศรษฐกิจชะลอตัวงานเอกชนก็ชะลอไปเหมือนกัน สำหรับใน quarter สี่เขาก็หวังว่านะครับ ตั้งแต่ quarter สี่ไปเนี่ยคิดว่าสถานการณ์งานใหม่จะดีขึ้นนะครับ สถานการณ์การเมืองนิ่งขึ้นนะครับ ก็มีการพูดถึงโครงโครงการโครงสร้างพื้นฐาน สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งจะเริ่มมีงานออกมาในปีหน้า เอกชนก็เริ่มลงทุนมากขึ้นนะครับ แล้วก็การประมูลรถไฟฟ้าสามสายนะครับ ซึ่งได้รับการอนุมัติจากคอรอมอเนี่ยสีเขียวนี่คิดว่าปลายเดือนนี้จะส่งซองราคานะครับ quarter สี่คงจะรู้ผลประมูล ส่วนสีส้มกับสีชมพูเนี่ยคงไปรอปีหน้า ทางบริษัทเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็พยายามหางานเอกชนพวกอาคารศูนย์การค้าอยู่หลายๆแห่งนะครับ แต่ละแห่งก็ สามสี่ พันล้าน ก็ทางบริษัทก็คิดว่าในช่วง คิว สี่ เนี่ย น่าจะมีงานเซ็นใหม่อยู่ในหลัก หมื่นสองพัน ล้าน รวมกับ ห้าพัน ล้านที่ได้มาแล้วเนี่ยปีนี้คงจบที่ หมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้ามองไปในปีหน้าเขาค่อนข้างมองบวกมากนะครับเขาคิดว่าปีหน้าเนี่ยงานภาครัฐจะเข้ามาอย่างเต็มที่นะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มปีเพราะฉะนั้นปีหน้าเขามองงานเซ็นใหม่ที่ สามหมื่น ล้านนะครับสำหรับในส่วนกำไรปีนี้นะครับก็เป็นเพราะว่างานเซ็นใหม่ค่อนข้างน้อยนะครับรายได้ก็เลยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองไปในปี ห้าเจ็ด นะครับคิดว่าในส่วนของ backlog นะครับที่มียอดส่งมอบในปีหน้ามีอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคิดว่าอีก ห้าพัน ล้านก็จะมาจากการ การก่อสร้าง โปรเจกต์ใหม่ที่ได้ใน quarter สี่และปีหน้านะครับเบ็ดเสร็จแล้วปีหน้าน่าจะมีรายได้เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรจะโตนะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองไปอีกนะครับถ้าปีหน้ามียอดงานเซ็นใหม่ สามหมื่น ล้านจริงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีงานต่อไปในปี ห้าเก้า ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรายกำไรรายได้ปี ห้าเก้า จะโตได้ต่อเนื่องกำไรจะโตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าดูในเรื่อง price per book เนี่ยเราก็ปรับประมาณการนะครับไปปรับใช้ปี ห้าเก้า เพราะเราคิดว่าในส่วนของการเก็งกำไรงานใหม่นะครับซึ่งเรามองว่าจะเข้ามามากใน quarter สี่และปีหน้าเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้เป็นแรงผลักดันกำไรในปี ห้าแปด ถึง ห้าเก้า ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามองเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องการ ซื้อเพื่อเก็งกำไร ลองงานใหม่ที่จะเข้ามาใน quarter สี่และปีหน้านะครับปรับคำแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรนะครับราคาพื้นฐาน ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ